OPPO ได้เปิดตัว Find X เก้า Series ที่เป็นเครื่องใหม่ และเต็มไปด้วยคุณลักษณะที่น่าตื่นตาตื่นใจ กับกล้อง Hasselblad ที่มีความละเอียดสูงสุด สองร้อย เอ็ม พี และชิป Dimensity เก้าห้าศูนย์ศูนย์ ที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ในการประมวลผลข้อมูลแต่เพียงแค่นี้ก็ยังไม่พอ มาดูเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่องใหม่นี้ที่มีคุณสมบัติ ที่จะทำให้คุณต้องตื่นเต้น และต้องการมีเครื่องนี้ใช้งานเลยทันที OPPO Find X เก้า Series มาพร้อมกับการอัปเกรดที่น่าตื่นตาตื่นใจ ทั้งในเรื่องของดีไซน์แบตเตอรี่ และซอฟต์แวร์ทำให้เป็นเครื่องที่น่าสนใจ และต้องการมีใช้งานเป็นเวลานาน ดีไซน์ของ OPPO Find X เก้า Series มีการเปลี่ยนแปลงจากโมดูลกล้องวงกลมขนาดใหญ่ เป็นโมดูลสี่เหลี่ยมที่วางไว้มุมซ้ายบนแทน ทำให้เครื่องมีรูปร่างที่เหมาะสมและสวยงามมากขึ้น พร้อมกับการปรับทรงเครื่องให้เป็นแบบจอแบนและกรอบเครื่องเหลี่ยม ที่ทำให้เครื่องมีรูปร่างที่เหมาะสมกับคนใช้งานในทุกวันวัน ขนาดหน้าจอของ OPPO Find X เก้า Series มีความแตกต่างกัน โดย Find X เก้า มีจอ หกจุดห้าเก้า นิ้ว และ Find X เก้า Pro มีจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ทั้งสองรุ่นมีเทคโนโลยีจอ OLED ที่มีความละเอียดสูงสุด หนึ่ง จุด ห้า เค และ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ทำให้การใช้งานเครื่องมีประสิทธิภาพสูงสุด และมีความสว่างสูงสุด สามหกศูนย์ศูนย์ nits ทำให้การใช้งานในแสงแดดสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน สำหรับสีสันของ OPPO Find X เก้า Series มีให้เลือกหลากหลาย โดย Find X เก้า มีสีดำขาวเทาและแดงส่วน Find X เก้า Pro มีสีขาวเทาและแดง ไม่มีสีดำ ทำให้คุณสามารถเลือกสีสันที่ตรงกับสไตล์ของคุณได้อย่างง่ายดาย ด้านกล้องของ OPPO Find X เก้า Series มีการพัฒนาระบบกล้องร่วมกับ Hasselblad ที่มีคุณภาพสูงสุด และมีการยกเครื่องด้วยฮาร์ดแวร์ใหม่ ที่ทรงพลังขึ้น ทำให้การถ่ายภาพมีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นกล้องหลังของ OPPO Find X เก้า Series มี สี่ ตัวและมีสเปคดังนี้ OPPO Find X เก้า ห้าสิบ เอ็ม พี กล้องหลัก เอ ว ที แปดศูนย์แปดเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง สี่ เอฟ หนึ่ง หก โอ เอส ห้าสิบ เอ็ม พี กล้อง Ultra Wide ISOCELL เจ เอ็น ห้าเศษหนึ่งส่วนสอง เจ็ดสิบห้า เอฟ สอง ศูนย์ ห้าสิบ เอ็ม พี กล้อง Periscope สาม เอ็กซ์ เอ ว ที เจ็ดศูนย์ศูนย์เศษหนึ่งส่วนหนึ่ง ห้าสิบหก เอฟ หนึ่ง แปด กล้อง True Chroma Color OPPO Find X เก้า Pro ห้าสิบ เอ็ม พี กล้องหลัก เอ ว ที แปดสองแปดเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง ยี่สิบแปด เอฟ หนึ่ง ห้า โอ เอส ห้าสิบ เอ็ม พี กล้อง Ultra Wide ISOCELL เจ เอ็น ห้าเศษหนึ่งส่วนสอง เจ็ดสิบห้า เอฟ สอง ศูนย์ สองศูนย์ศูนย์ เอ็ม พี กล้อง Periscope สาม เอ็กซ์ ISOCELL เอช พี ห้าเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง ห้าสิบหก เอฟ สอง หนึ่ง กล้อง True Chroma Color ซอฟต์แวร์ของ OPPO Find X เก้า Series มีความดีงามที่น่าตื่นตาตื่นใจ ด้วยการบันทึกภาพที่ความละเอียด ห้าสิบ เอ็ม พี เป็นค่าเริ่มต้นทำให้ภาพที่ได้มีความชัดเจนและคมชัดมากขึ้น ทั้งในการถ่ายภาพและวิดีโอ ซึ่งสามารถถ่ายวิดีโอ สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส Dolby Vision ในทุกกล้อง และสำหรับ สี่ เค หนึ่งสองศูนย์ เอฟ พี เอส จะได้เฉพาะกล้องหลักและ Periscope สเปคของ OPPO Find X เก้า Series มีชิปเซ็ต Dimensity เก้าห้าศูนย์ศูนย์ รุ่นล่าสุด ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดกับ ซี พี ยู เร็วขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ จี พี ยู แรงขึ้น สาม สิบสามเปอร์เซ็นต์ และ เอ็น พี ยู ไว เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้เครื่องมีประสิทธิภาพสูงสุด ในการประมวลผลข้อมูลมีความจุสูงสุด สิบหก จี บี หนึ่ง ที บี ทั้งคู่ แบตเตอรี่ของ OPPO Find X เก้า Series มีความจุที่มากขึ้นอย่างมาก ทั้งคู่มีความจุ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ ทั้งหมด แบ่งเป็น OPPO Find X เก้า ความจุ เจ็ดพันยี่สิบ มิลลิแอมป์ และ Find X เก้า Pro ความจุ เจ็ดพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ ทั้งคู่รองรับชาร์จไว แปดสิบ วัตต์ และชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ ทำให้เครื่องมีความสะดวกสบายในการใช้งานและไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแบตเตอรี่ ระบบปฏิบัติการของ OPPO Find X เก้า Series มี ColorOS สิบหก เวอร์ชันล่าสุดบน Android สิบหก ที่มาตั้งแต่แกะกล่องเลยทำให้เครื่องมีประสิทธิภาพสูงสุด ในการใช้งานและมีความสะดวกสบายในการใช้งานมีแอนิเมชันใหม่ที่ลื่นไหล และเอฟเฟกต์แสงที่สวยงาม พร้อมกับฟีเจอร์ OPPO เอ ไอ ที่เพิ่มเติมเข้ามาให้เครื่องมีประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งาน ราคาของ OPPO Find X เก้า Series มีความแตกต่างตามความจุและขนาดของเครื่อง ดังนี้ OPPO Find X เก้า สิบสอง จี บี สองร้อยห้าสิบหก จี บี สี่สามเก้าเก้า หยวน ประมาณ สองหมื่น บาท สิบหก จี บี สองร้อยห้าสิบหก จี บี สี่หกเก้าเก้า หยวน ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท สิบสอง จี บี ห้าร้อยสิบสอง จี บี สี่เก้าเก้าเก้า หยวน ประมาณ สองหมื่นสองพันแปดร้อย บาท สิบหก จี บี ห้าร้อยสิบสอง จี บี ห้าสองเก้าเก้า หยวน ประมาณ สองหมื่นสี่พันสองร้อย บาท สิบหก จี บี หนึ่ง ที บี ห้าเจ็ดเก้าเก้า หยวน ประมาณ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท OPPO Find X เก้า Pro สิบสอง จี บี สองร้อยห้าสิบหก จี บี ห้าสองเก้าเก้า หยวน ประมาณ สองหมื่นสี่พันสองร้อย บาท สิบสอง จี บี ห้าร้อยสิบสอง จี บี ห้าหกเก้าเก้า หยวน ประมาณ สองหมื่นหกพัน บาท สิบหก จี บี ห้าร้อยสิบสอง จี บี ห้าเก้าเก้าเก้า หยวน ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท สิบหก จี บี หนึ่ง ที บี หกหกเก้าเก้า หยวน ประมาณ สามหมื่นหกพัน บาท OPPO Find X เก้า Series จะเริ่มวางจำหน่ายในประเทศจีน วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม และจะเปิดตัวในตลาด global วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ทำให้คุณสามารถมาลองใช้งานเครื่องใหม่นี้ได้อย่างรวดเร็ว แหล่งข้อมูล จี เอส เอ็ม Arena เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot gsmarena dot com slash oppophone เก้า เอ็น เก้า Pro R V Dimensity เก้าห้าศูนย์ศูนย์ Processor สองศูนย์ศูนย์ for Bradley Cam ขีด New ขีดหกเก้าเก้าสามเก้า php.